คือด้านรายได้
จ้ะ
อยู่ด้วยกันกี่คนครับจะคน
สี่คนจ้ะ
สี่คนเนาะ
จ้ะ
สี่คนทีนี้สี่คนนี้คนหาตังอยู่หนึ่งคน
คนเดียวจ้ะ
นะครับ กล้ามาประมวลผลเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ประมวลผลออกมาก็เลยรายได้เลยตกเกณฑ์เพราะว่าใช้ด้วยกันทั้งหมด4คน
ครับผม
วันนี้เราจะไปเยี่ยมครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐนะครับ ปีล่าสุดเลยปี 2568 อยู่ที่ตำบลค้อใต้ครับผม ซึ่งครัวเรือนนี้ประมวลผลออกมาแล้วก็จะตกเกณฑ์ทั้ง สภาพบ้านนะครับ คงทนถาวรนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตกเกณฑ์ด้านรายได้ นะครับ อยู่ที่บ้าน หนองแค2ตำบลค้อใต้ นะครับ และหัวหน้าครัวเรือนก็ยังเป็นผู้พิการด้วย รายได้ก็ตกเกณฑ์นะครับ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมครัวเรือนตกเกณฑ์นี่เราก็ มีของติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ เพื่อได้เยี่ยมเยือนเยี่ยมครัวเรือนก็จะมี นี่ครับ จะมีไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่นี่2แผงครับ2แผง ปลากระป๋อง น้ำปลารสดีผงชูรสน้ำมันพืช น้ำมันหอยนะครับเพื่อ ไปให้เขาได้ ทำกับข้าวกินนะครับ ลดรายจ่ายบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ อ่ะแล้วเราก็ ทีนี้เราก็ไปกันเลยนะครับแผ่นดิน
จ้ะ
เมื่อปี 68 เราสำรวจจปฐเนาะครับ
ครับ
เราสำรวจจปฐเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
จ้ะ
พี่ชื่ออะไรทีนี้
ศศิประภานวศรี
เดี๋ยวสศิประภาเนาวศรีเนาะ
จ้ะ
บ้านเลขที่ 179 คือบ้านหลังนี้เลย
จ้ะ จ้ะ
เป็นครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐ
จ้ะ
นะครับ ครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐคนที่สำรวจก็คือทางท่านผู้ใหญ่
จ้ะ
นะครับ ท่านผู้ใหญ่ตกเกณฑ์จปฐอยู่ที่2ด้าน
จ้ะ
ด้านแรกคือด้านที่อยู่อาศัยบ้านเฮือนเฮานี่แหละครับ
จ้ะ
เป็นจังไดฝนฟ้าสาดเข้ามาบอพังบอล้มพัดมาเป็นจังไดเป็นจะได้ซ่อมบอหลังคาหัวบอสิ
หัวจ้ะ
หัวเนาะฝนมากับหัวเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อันที่สองคือด้านรายได้
จ้ะ
อยู่ด้วยกันกี่คนครับจะคน
สี่คนจ้ะ
สี่คนเนาะ
จ้ะ
สี่คนทีนี้สี่คนนี้คนหาตังอยู่หนึ่งคน
คนเดียวจ้ะ
นะครับ กล้ามาประมวลผลเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ประมวลผลออกมาก็เลยรายได้เลยตกเกณฑ์เพราะว่าใช้ด้วยกันทั้งหมด4คน
ครับผม
จ้ะ
นะครับ ลูกจะอยู่3คน
จ้ะ
สองลูกสองเนาะ
ลูกอยู่ในทะเบียนบ้านอีกสอง
สาม
อยู่ในปากก็มาผู้หนึ่งจ้ะ
ในทะเบียนบ้านเนี่ย2แต่ว่าลูก3คน
จ้ะ จ้ะ
นะครับ อีกคนหนึ่งตายายเลี้ยงอยู่
แม่น
โอเค แสดงว่าเรารับผิดชอบ2คน
จ้ะ
2คนคือคนโต
หมอสองคนคนกลางกับ
เนาะ สองคนเล็กกับ
คนกลาง
คนเล็ก
คนกลาง
คนกลางกับคนเล็กเนาะ
จ้ะคนโตนี่อยู่กับตากับยาย
คนนี้ครับ
อันนี้คือคนกลางเนาะ
อันนี้คนโตนี่อันนี้
อันนี้คือคน
นี่คนโต
คนกลาง
โตคนกลาง
นี่คนกลาง
ตัวเด็กอยู่ที่ศูนย์คนหนึ่งตัวเล็ก
โอเค ตัวเล็กอยู่ศูนย์เนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับผมประมวลผลออกมาก็รายได้ก็เลยตกเกณฑ์เพราะว่าหารายได้แค่คนเดียว
ครับ
จ้ะ
สามีเนาะตอนนี้ไปทำงานเนาะ
จ้ะ จ้ะ
และอีกอย่างหนึ่งเราเป็นสถานะทางร่างกายคือผู้พิการเนาะ
แม่นจ้ะ
พิการนี่ตั้งแต่กำเนิดบ่ครับ
จ้ะ
ตั้งแต่กำเนิดออกมาแล้วมีบัตรเรียบร้อย
จ้ะ
โอเค บัตรเรียบร้อยก็คือข้อมูลที่ผู้ใหญ่สำรวจคือถูกต้องนะครับผม
ครับผม
ทีนี้เนาะทางเราปี 68 นี่สำรวจออกมาแล้ว ได้ข้อมูลแล้ว เราก็ต้องมาเอาข้อมูลข้อเท็จจริงอยู่ในพื้นที่นะครับ ผู้ใหญ่
ครับผม
เพื่อที่จะได้เอาเข้าที่ประชุมของอำเภอ
ครับ
นะครับแจ้งท่านนายอำเภอนะครับ เพื่อรับรองข้อมูลจปฐระดับอำเภอนะทางท่านนายอำเภอทางท่านหัวหน้าส่วนราชการรับรองแล้วโอเคส่งต่อจังหวัด จังหวัดเห็นภาพทงภาพถ่ายวิดีโอที่ผมมาอัดตัวนี้เพิ่นก็สามารถรับรองต่อได้ว่าเป็นข้อมูลข้อเท็จจริง
จ้ะ
นะครับ วันนี้นะครับเราก็สิมีทั้งไข่
จ้ะ
นะครับสองแผงแล้วก็เครื่องปอกเครื่องปรุงมาก่อนเบื้องต้น
จ้ะ
มามอบให้ซะก่อน
จ้ะ
นะครับ เพื่อมันอาจจะบ่หลายนะครับผู้ใหญ่
ครับ แค่น้ำใจ
มันอาจจะไม่หลายแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเป็นน้ำใจแล้วก็อาจจะลดรายจ่ายได้นิดๆหน่อยๆ
ขวัญ
จ้ะ
กำลังใจให้สู้ต่อ
นะครับ ครับเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ตัวนี้ถ้าผ่านกระบวนการทางอำเภอทางนั้นทั้งกาชาดก็มีของอำเภอเฮา
จ้ะ
ครับก็จะได้แจ้งกาชาดไว้พร้อม
จ้ะ
นะครับ และทีนี้นี่ข้อมูลที่ผู้ใหญ่นำเสนอมาจัดเก็บข้อมูลมาเนาะ
จ้ะ
ก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริง
จ้ะ
นะครับ ที่ลงมาตรวจสอบแล้วนะครับ รายได้นี่สามีนี่ไปเฮ็ดงานแค่คนเดียวทำงานที่ไหนครับ
อบต.ข้อไต่จ้ะ
อบตนี่
เป็น
เป็น
คนขับรถให้ฉุกเฉิน
กู้ภัยจ้ะ
กู้ภัย
ขับรถฉุกเฉินเป็น
รถกู้ภัย
คล้ายๆเป็นลูกจ้าง
จ้ะ
ครับผม
ลูกจ้างคือเฉลี่ยเงินเดือนออกมาก็ยัง
มืออะไรมือไหนมืออะไร200
ขาดแคลนอยู่
หัวละ200จ้ะ
วันละ 200มื้อละ200เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้เฮ็ดก็คือบ่ได้
จ้ะ
ได้เฮ็ดได้เฮ็ดตลอด
ถ้าได้ไปเฮ็ดก็ได้ครับผมโอเค
ครับ
ประมวลออกมาก็เลยตกเกณฑ์เพราะว่าคนใส่หลายคน
จ้ะ
ครับ
นะโอเคทีนี้เนาะอยากให้ผู้ใหญ่แนะนำตัวแล้วก็แนวทางที่เขาจะดูแลคนในชุมชนของผู้ใหญ่นี่คืออันดับแรกเลยเนาะต้องขอบคุณผู้ใหญ่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณที่ว่า
จ้ะ
สำรวจข้อมูลข้อเท็จจริง
ครับ
และดูแลคนในชุมชน
ครับ
นะครับอ่ะผู้ใหญ่แนะนำตัวและก็แนวทางที่จะดูแลอย่างนี้ต่อไปนะครับเขาดูแลมาจังไหนจะดูแลต่อไปจังไหนนะครับ
ครับครับ
เชิญครับ
ผมนายรวิสุเมภาครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแคหมู่10ตำบลคอใต้อำเภอสว่างจังหวัดสกล NAKHON ครับวันนี้ทางหัวหน้า NAKHON สมัยท่านมาลงพื้นที่เรื่องการจปฐที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็คือของคุณศศิประภานี่เขาตกเกณฑ์อยู่2อย่างก็คือรายได้กับบ้านเรือนนะครับที่อยู่อาศัยนะครับทีนี้แนวทางที่จะให้ สังคมได้รับรู้แล้วก็ช่วยกันในสังคมนะครับ ว่าเราจะช่วยกันยังไงครับ ตามที่ผมมาก็มีอะไรผมก็มาให้ครับที่ มีจากราชการมีหน่วยงานไหนที่นั่นผมก็ต้องไป ขุดหาเพื่อมาหาช่วยเขานะครับ เพื่อช่วยในชุมชนของเราให้มีรายได้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ก็คือคนในสังคมคนในชุมชนเนี่ยช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
มีอะไรก็แบ่งปันเนาะแบ่งปันซึ่งกันและกันทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ทิ้งไปไหน
จ้ะ จ้ะ
ก็ดูแลอยู่
จ้ะ
นะครับ ถึงบ้านเรือนเราเป็นนี้ถ้าเรา มีอะไรมาเราก็มาช่วยเหลือกัน
จ้ะ
นะครับ หลังคาเนาะ
ครับ
ก็ถ้ามันหัวจังใดก็เบิ่งแยงกันนะ
ครับ
ครับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ถ้าว่ารายได้อาชีพเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ก็สนับสนุน
ครับ
ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีกิจกรรมมา
ก็ดีที่ครอบครัวนี้เขาไม่ดื่มเหล้าไม่มียาเสพติดนะครับ
ครอบครัวนี้ปลอดอบายมุข
ปลอดอบายมุขครับก็เลยสนับสนุนให้
ได้ดี และเด็ก ทั้ง3คนนี่ ก็เรียนหนังสือทุกคนเนาะ
จ้ะ
โอเคทำตามระเบียบนะครับ
ครับ
เรียนหนังสือทุกคน คนโตอยู่ป.3 เดี๋ยวชุดนักเรียนจะดูให้เด้อ
จ้ะ
คนนี้เนาะป .3 เนี่ย
ครับคนนี้ สาม
ทำไมแอบจังเลยลูก
<laughs> ภาษา
ชุดนักเรียนอยู่ป.3 เรียนที่ไหนครับ
เรียนที่ไหน
โรงเรียน
บ้านหนองแค
โรงเรียนบ้านหนองแคไปโรงเรียนยังไง ปั่นจักรยาน
ตามไปส่งค่ะ
โอ้จะไปส่งเนาะโอเคป.3 แล้ว ตอนนี้จะขึ้นป.3 เลยจะขึ้นป .4
จะขึ้นป .4
จะขึ้นป
จะขึ้นป .4
จะขึ้นป .4
.4
เพราะว่าอยู่ช่วงปิดเทอมอยู่เนาะ
จ้ะ
โอเคถ้างั้นถ้าชุดนักเรียนอะไรมีก็จะนำมาเนาะ
จ้ะ
เป็นกระโปรงสีน้ำเงินเสื้อสีขาว
สมทบให้ กระโปรงสีน้ำเงินเสื้อสีขาวนะครับได้ปักชื่อปักอะไรไหม
ครับ
ปักค่ะ
ปักอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันในการปัก
ครับ ไม่ว่าที่หลังก็ได้ครับ
นะครับโอ้วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้ข้อมูลครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ครับ ที่ช่วยขับเคลื่อน
ครับ
คนในชุมชน
ครับผม
นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณค่ะ